สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ก็ห่างไปนานเหมือนกันเนาะนะคะ มาเจอกันนะคะขอบคุณสำหรับชาวกันย์ด้วยนะคะ ดูคลิปส้มค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งในเรื่องของความรักแล้วก็ในเรื่องของงานเงินเลยนะคะ คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ งานเงินแล้วก็ในเรื่องของงานเด่นแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะ ดูตาม วันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยเหมือนเดิมเลยนะคะ ลัคนาส้มปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เข้าไปดูเองได้เลย เข้าไปเช็คเองได้เลยนะคะ ใครอยากจะดูตามราศีก็ส้มปักหมุดวันที่ไว้ให้แล้ว อย่างที่บอกอะค่ะ บางคนดูลัคนาแม่น บางคนดูราศีแม่นกว่า จับสังเกตกันเอาเองนะคะ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี สอบถามค่าครูมาจองคิวกันก่อนได้นะคะ ชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ส้มด้วยนะนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย ชาวกันย์ นะคะ อย่างที่บอกมันเป็นดวงส่วนรวมโดยทั่วไปเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการการตัดสินใจที่แม่นยำต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ใบแรก Justice ค่ะนะคะ งานเด่นค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ งานเด่นจะเกี่ยวกับงานทหารตำรวจข้าราชการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเหตุผลต่างๆ ชาวกันย์จะสามารถทำได้ดีมาก คือชาวกันย์ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ คุณจัดสมดุลในเรื่องของสุขภาพ สภาวะสุขภาพคุณได้ดีขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่า The Devil แต่ว่าเป็นหัวกลับขึ้นมา คุณพันธนาการความเครียดต่างๆ ความใจร้อนต่างๆ ในเดือนพฤษภาคม คุณสามารถทำให้มันแบบคลามดาวนะ ทำให้มันใจเย็นลงได้นะคะ ถึงแม้คุณจะรู้ว่ามีคนที่ไม่ชอบคุณนะคะ มีคนที่ไม่อยากจะร่วมงานกับคุณ หรือมีคนอิจฉาคุณอยู่ แต่คุณคิดว่า คุณจัดสมดุลตัวเองได้ดีแล้วนะคะ ในเรื่องส่วนตัวในเรื่องงานคุณคิดว่าคุณนิ่งได้ มีเหตุผลพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณเชื่อมั่นว่าทำดีต้องได้ดีนะคะ คุณก็เดินไปในเส้นทางที่คุณมุ่งมั่นนะคะ งานที่เด่นๆอย่างที่บอกงานข้าราชการทหารตำรวจหรือทนายความนะคะ หรือว่างานที่จะต้องใช้เหตุผลนะคะ เข้าไปในการให้ความรู้ก็ได้งานอาจารย์ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของการใช้เหตุผลอ่ะ คุณทำมันได้ดีมาก อาจจะติดพูดตรงไปสักหน่อยนะคะ ก็เพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงานบ้างนะคะ ชาวกันค่อนข้างเวลาจะพูดอะไรก็ค่อนข้างพูดตรง นั่นมันทำให้คนหลายคนอาจจะไม่ชอบคุณนะคะ อย่างส้มก็เป็นชาวกันเหมือนกันนะคะ ก็คือมันดีแค่ตรงที่ว่าส้มมีน้ำเสียงที่อาจจะอ่อนหวานนิดนึง แต่ว่าจริงๆส้มก็เป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่พอใจก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ชาวกันค่อนข้างไม่สนใจเพราะว่า โอเคมันมีเรื่องของการที่ มีคนไม่อยากทำงานร่วมกับคุณเรื่องการเงินนะคะ ก็อาจจะเสียเงินไปกับคนรักค่อนข้างเยอะด้วยนะคะไพ่ The Lover หัวกลับระวังการทำงาน ระวังเรื่องของหุ้นส่วน ไม่เหมาะที่จะมีหุ้นส่วนหรือทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะคะ เหมาะกับการทำงานออฟฟิศหรือว่าลงทุนทำอะไรคนเดียวดีกว่า เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ระวังนะคะที่เอ่ออย่างที่บอกว่าบางทีอาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะทำให้เกิดความอึดอัดในการทำงาน หรืออาจจะเป็นคุณเองถ้าเกิดว่าคุณเป็นหัวหน้านะคะ คุณเป็นหัวหน้างาน คุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ระวังความอึดอัดหลายๆอย่างที่มาจากความเบื่อของคุณเองนะคะ ความรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆ บางทีเบื่อบางทีรู้สึกดีขึ้นนะคะ มันเป็นอารมณ์ของคุณเองที่ไหวง่ายนะคะสำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัว นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะเสียเงินไปกับการทำบุญบริจาคทานค่อนข้างเยอะเอาแต่พอดีนะ นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจนะคะ ถ้าใจเป็นบุญทำไม่ต้องเยอะค่ะ ทำพอประมาณนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะคะ ไพ่ขึ้น Judgment ค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดที่อยากจะลาออกหรือว่าเริ่มต้นงานใหม่นะคะ หลายๆคนอยากได้ความชัดเจน อาจที่จะกล้าพูดกล้ากล้าคุย แต่สิ่งที่ส้มเห็นในเรื่องของการทำงานของคุณคือ คุณกล้าที่จะ present งาน คุณจะประสบความสำเร็จอย่างดี ในเรื่องของการที่จะมีการโปรโมตตำแหน่งใหม่นะคะ มีการเพิ่มเลื่อนขั้นเงินเดือนนะคะ พอส้มเปิดไพ่ทั้งหัวตั้งและหัวกลับ ถ้า Judgment ขึ้นหัวตั้งดีแน่นอนนะคะ ขอให้คุณทำความดีไว้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องที่เข้ามานะคะ ในพฤษภาคม มีเรื่องเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อคุณจะหวั่นไหวไปกับการที่ทำเรื่องที่มันผิดศีลธรรม หรือว่าเป็นเรื่อง dark dark ค่อนข้างง่าย แต่ว่าไพ่บอกว่าขอให้คุณยึดมั่นในความดีไว้นะคะ คุณไม่ต้องไปทำบุญสุนทานเสียเงินอะไรเยอะมาก ทำแต่พอดีนะคะ อันนั้นส้มก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทำ เพราะส้มเองก็ทำนะคะ ทำแต่ว่าเอาแต่พอดีนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำด้วยนะคือการทำบุญที่ใจ นะคะ จะดีที่สุดเลย จะทำให้คุณได้รับ การประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินก็ตามนะคะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จจริงๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไม่ต้องสนใจใคร คุณไม่สนใจอยู่แล้ว คุณนิ่งมากขึ้น แล้วก็ลดความใจร้อนของตัวเองได้มากขึ้นด้วย ประกอบกับความเบื่อหน่ายต่างๆ คุณรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว คุณจะต้องจัดการกับมันนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ส่วนตัว ส้มว่าคุณจัดการได้ค่อนข้างดีนะคะ ระวังโรคเกี่ยวกับมดลูกนะคะ โรคเกี่ยวกับหัว บางทีคิดอะไรไม่ออก บางทีปวดหัว เอ่อ โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ อาการไอ อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เรื่อง เรื่องพวกเครื่องเพศหรือว่ามดลูกค่อนข้างมาแรงนะ ก็ดูแลสุขภาพตรงนี้ด้วยนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นความเบื่อหน่ายปกติ ซึ่งคุณค่อนข้างโอเคดีมากกว่าเดือนที่แล้วละนะคะ มาดูโชคลาภกันนะคะ มาดูโชคลาภกัน ว่ามาจากทางไหนบ้างนะคะ ชาวกัน โชคลาภของคุณนะคะสำหรับชาวกันนะคะ จะมาจากคนที่ ส้มดูไพ่ทั้งสองใบแล้วนะ ได้สิบดาบหัวกลับนะคะ กับห้าเหรียญนะ ส้มว่าน่าจะมาจากคนที่ตามคุณอยู่อะ <laughs> มาจากคนที่รักคุณมากๆอะตัดคุณยังไม่ขาด แล้วก็ตามคุณอยู่ หรืออยู่กับคุณปัจจุบันเนี้ยนะ เป็นคนที่รักชาวกันมากๆ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมาจากสถานที่สำคัญทางศาสนาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นวัดมัสยิดนะคะ หรือว่าโบสถ์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอนุสาวรีย์อ่ะ อืม เป็นอนุสาวรีย์หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เป็น เป็นสถานที่สำคัญอะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของนักรบอะนะคะ เออ อาจจะเป็นที่เวิ้งว้างนะคะ หรือว่าเป็นโบราณสถานนะคะ ที่เป็นทุ่งหญ้าอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับนักรบสมัยก่อนแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญค่ะชาวกันส้มว่าคุณน่ะจะมีในเรื่องของโชคลาภมากขึ้นนะคะ หรือว่าการทำงาน การงานการเงินที่ดีมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณดูแลในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ อันนี้ส้มบอกเลยนะ เพราะว่าส้มค่อนข้างเห็นไพ่มานะคะ ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่ามันมีไพ่หลายใบที่บ่งบอกถึงการทำความดีและการที่ คุณทำบุญกับพระนะคะ ทำทานแล้ว แต่ว่าคุณจะต้องอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของการไหว้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ในที่ที่คุณอยู่ ในสถานที่ที่คุณอยู่ ในออฟฟิศที่คุณทำงานด้วยนะคะ น่าจะดีขึ้นนะคะ มาดูเลขค่ะ มาดูเลขนำโชคกันนะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะ เลขนำโชคนะคะ ได้เลขเก้าค่ะ ส้มให้เลขเก้านะ The Lover หัวกลับ ส้มให้เลขเก้านะคะ เอ่อ เลขหกค่ะ นะ สุดท้ายเลขหกก็ต้องมา เลขหก เลขเก้าค่ะ เลขไหนอีกคะ เอ่อ Judgment น่ะ ขึ้นไพ่ Judgment น่าจะเป็นเลขศูนย์นะ แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ เลขหก เลขเก้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขเจ็ด เดือนหนึ่งส้มให้ครั้งเดียวนะคะ ราศีกันโชคดีนะ ได้ไปสี่ใบนะคะ เพราะว่าจริง Judgment ส้มเองก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเลขอะไร ก็เลยให้เป็นเลขศูนย์ไปก่อน นะคะ อืม ประมาณนี้นะ ลองไปคำนวณดูนะคะ เพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งอ่ะ <laughs> บางคนก็เสี่ยงโชคอะไรแบบนี้หลายรอบเนอะ เพราะฉะนั้นส้มให้ครั้งเดียวแล้วไปประมวลกันเอาเองนะคะ มาดูไพ่สรุปกันค่ะ ชาวกัน เรื่องของสุขภาพต่างๆ งานเงินด้วยนะคะ ระวังการโดนโกงนะ ชาวกันในเดือนนี้นะคะ ยังมีการเรื่องที่เกี่ยวกับการโดนโกงต่างๆด้วยนะคะ อืม มีคนจ้องนะ จ้องเงินคุณอะเออ นะคะ ในเรื่องของหุ้นส่วนต่างๆอะมันไม่ค่อยยังไม่ค่อยโอเคนะคะ เออ ขึ้นมาจริงๆด้วย โอเคนะคะ ชาวกัน การร่วมงานกับคนอื่น หุ้นส่วนต่างๆนะคะ ไม่โอเคจริงๆนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะ ถ้าทำคนเดียวได้ทำนะคะ เนื่องจากชาวกันด้วยเป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้แรงนะคะ อืม อีโก้แบบรุนแรงมาก บางทีก็ค่อนข้างหัวดื้อ The Chariot ถ้าเกิดคุณทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ระวังค่ะ ที่จะทำให้หัวหน้าคุณไม่พอใจ เพราะว่าความดื้อของคุณ แต่ถ้าคุณทำงานคนเดียวค่ะ คุณอย่าปล่อยมากเกินไป ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจของตัวเอง หรือว่ามีการหุ้นส่วนกับคนอื่น คุณอย่าปล่อยให้มันเป็นไปตามอัตภาพนะคะ คือคุณต้องตามงานนะ คุณต้องตามงานนะคะ บางทีรู้รู้แหละว่าบางทีคุณเบื่อ คุณเหนื่อย อยากจะปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น แต่ว่าจริงๆคุณต้องคุณต้องบรีฟงานบ้าง คุณต้องมาดูติดตามงานคุณบ้างเนาะนะคะ แล้วก็ เงินน่ะจะสูญเสียไปกับในเรื่องของงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน งานสังคมอ่ะที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ในเรื่องของงานเงินเนี่ยส้มว่ามันจะดีขึ้นนะคะ จากที่ว่าคุณค่อนข้างเหนื่อย คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันมันเหนื่อย แต่ว่าหลังจากที่คุณค่อนข้างที่จะใจเย็นลงในเดือนพฤษภาคมนะนะคะ อาการความเหนื่อย อาการบางคนจะมีอาการแบบเหมือนหายใจ ไม่พอนะคะ คุณจะรู้สึกโล่งขึ้น นะคะ บางคนรู้สึกว่าเหนื่อย สุขภาพร่างกายทำไมมันแลแบบ มันเหมือน ไม่ค่อยโฟลว์สุขภาพร่างกายเหมือนไม่แข็งแรงจากภายใน เดือนพฤษภาคมทุกอย่างจะโอเคมากขึ้น อืมนะคะ โอเคเนาะ ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ ก็ยืดหยุ่นนิดนึง นะคะ อาจจะต้องเพิ่มความยืดหยุ่นในเรื่องของเอ่อ การทำงานนิดนึงนะคะ กับผู้อื่นนะคะ แล้วน่าจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวกันนะ โอเค มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ แต่ว่าเรื่องหัวสำคัญนะ อืม เรื่องความ อาการปวดหัว เนื่องจากรับภาระต่างๆก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนะคะ ระวังไมเกรน ความคิดมากอะไรแบบนี้นะคะ มาดูไพ่ Oracle กันค่ะ แนะนำในเรื่องของ เอ่อ ความคิดนะคะ การปรับปรุงในเชิงบวกบ้างนะคะ สำหรับชาวกันนะ ไพ่มีอะไรจะแนะนำบ้างนะคะ เปิดไพ่สีม่วงที่ใดส้มรู้สึกสบายใจทุกที นะคะ ในทุกๆราศี เพราะว่าเขาจะมีสิ่งดีๆเตือนคุณนะคะ New Home ค่ะ Moving is a step in the right direction for you ค่ะ ไพ่ใบนี้ชาวกันคุณอาจจะได้บ้านใหม่ คุณอาจจะได้ที่ทำงานใหม่ เพราะส้มเห็น Judgment นะคะ หลายคนค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จบกับที่เดิมไปเริ่มกับที่ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องของที่อยู่นะคะ ธุรกิจใหม่ก็ได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ดีเสมอ เป็นการก้าวไปอีกหนึ่งขั้นในชีวิตคุณนะคะ New career <laughs> เห็นไหม New home new career your work focus is shifting in a positive new and successful direction นะคะไพ่ใบนี้มาบอกชาวกันว่าอาจจะมีงานใหม่ๆนะคะ เป็นจริงๆเนี่ยอยากให้ชาวกันค่อนข้างที่จะเพิ่มในเรื่องของอย่างที่บอกชาวกันใจเย็นลง ซึ่งสิ่งนี้มันยกระดับจิตใจคุณให้สูงขึ้น คุณต้องคิดบวกให้มากขึ้นนะคะ ชาวกันคิดบวกแล้วความสำเร็จจะมาหาคุณทิศทางนะคะ การงานที่มันดีๆนะคะ การงานใหม่ที่มันดีๆนะคะ พื้นที่ใหม่ๆสำหรับไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงงานใหม่ๆด้วยนะคะ ขอให้คุณใจเย็นเท่านั้นเอง ถ้าใจร้อนแล้วไม่ดีนะ แต่ว่าเหมือนกับคุณจะใจเย็นได้อัตโนมัติอยู่แล้วอะในช่วงพฤษภานะคะ Birthday ค่ะ มีแต่สิ่งใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะให้กำเนิดบุตรนะคะ ก็ค่อนข้างโอเคมากเลย A significant birthday holds the answer to your question ค่ะ ไพ่ใบนี้ก็มาบอกว่าอาจจะมีการเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นหรือว่าในชาวกันนะคะ ที่เป็นลัคนากันแล้วมีวันเกิดนะคะ ที่อาจจะอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ สิ่งดีๆจะมาหาคุณแน่นอนนะคะ ขอให้ชาวกันทุกคนโชคดีร่ำรวย ลองนำวิธีการปรับปรุงและแก้ไขปัญหาไปใช้นะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ